สวัสดีค่ะเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องของสอนสร้างเว็บไซต์ง่ายๆ by โค้ชเปิ้ลวันนี้โค้ชเปิ้ลจะมาแบ่งปันว่า ทำไมขายปุ๋ยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจำเป็นต้องมีเว็บไซต์นะคะบอกได้เลยนะคะว่า หลายคนหลายท่านที่เข้ามาดูโค้ชเปิ้ลนะคะ ก็จะต้องแปลกใจว่า ปัจจุบันนี้นะคะ มีคนมากมายที่เขาขายปุ๋ยขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศแต่ทำไมล่ะ เรา ต้องการที่จะขายปุ๋ยของเราให้กับคน ทั้งประเทศได้ซึ่งเราจำเป็นต้องมีเว็บไซต์มาช่วย support ให้ธุรกิจปุ๋ยของเรานั้นสามารถเปิดและปิดการขายได้ ซึ่งโค้ชเปิ้ลก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ขายปุ๋ยเช่นเดียวกันขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเช่นเดียวกันค่ะ โค้ชเปิ้ลก็เอาผลิตภัณฑ์นะคะเอามาไว้ในเว็บไซต์นะเวลามีคน search มาต้องการสินค้าของเราหรือมีปัญหา ในด้านต่างๆทางการเกษตรนะคะเขาสามารถปรึกษาโค้ชเปิ้ลได้เขาสามารถที่จะซื้อสินค้าของโค้ชเปิ้ลได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อนๆจะต้องโปรโมทว่าตัวเอง จำหน่ายปุ๋ยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่นะคะ แล้วมียี่ห้ออะไรบ้างนะคะแต่ละอย่างมีประโยชน์อะไรจะช่วยพี่น้องเกษตรกรอย่างไรเพื่อดึงดูดพี่น้องเกษตรกรที่เขาต้องการซื้อปุ๋ยหรือเขามีปัญหาในด้านการเกษตรอะไรเขาก็สามารถที่จะ ปรึกษาเราได้นะคะเราสามารถให้คำปรึกษาเขาได้เขาก็จะเต็มใจที่จะเป็นลูกค้าของเรานะเต็มใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการโปรโมท ปุ๋ยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเราบนเว็บไซต์ให้กับผู้คนได้รู้จักนะคะเวลาคน search ใน Google มาเนี่ยเขาก็จะเจอร้านปุ๋ยของเรานะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะมีเว็บไซต์หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถที่จะทักโค้ชเปิ้ลมาได้ตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ